โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V1 นะ มา จบคอนเทนต์กันไปแล้วนะ 3 ตัว 3 เกมนะ <laughs> สรุปแม่งอึดอัดนะเล่นไม่ใช่ตัวเองเลยนะ ต้องมานั่งลุ้นอยู่ว่าเกมไหนจ่ายเยอะเกมไหนจ่ายน้อยนะ ตอนนี้ขอตามใจตัวเองหน่อยแล้วกันนะกับ Lucky Time รอบเช้าวันนี้นะ แต่ก่อนจะไป Lucky Time อ่ะลุงนั่งดูคลิปของตักไก่อยู่นะเมื่อตะกี้นะ ตามจากในกลุ่มค่อนข้างจะแตกดีอยู่เหมือนกันนะ ดูจบปุ๊บมาดู Lucky Time รอบเช้าวันนี้นะ มาจองเว2มาหัดด้วยนะ เอาเป็นว่าน่าสนใจเลยนะ ถ้ามาทั้งในกลุ่มแล้วก็ Lucky Time แบบนี้นะ แม้มันจะไม่ได้เพิ่มโอกาสจ่ายแบบ 100% นะ แต่อย่างน้อยๆ ถ้ามาแบบนี้ก็คือมีอัตราการจ่ายที่ค่อนข้างน่าจะดีนะ คิดว่าน่าจะผสมรวมกันได้แหละเดี๋ยวลุงขอลองจัดมาจองเว2แล้วกันอีกหนึ่งเกมสายปั่นเช้านี้นะ ที่ลุงอยากจะลองเล่นดูแล้วกันนะ ไม่เสียเวลาดีกว่านะ เดี๋ยวลุงขอเข้าไปดูในเกมเลยแล้วกัน ก่อนรับชมคลิปนะเหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ใครอยากเข้ากลุ่มแบบตะกี้นะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะ เดี๋ยวลุงจะทิ้งไว้ให้นะ โอเค ทุน 10,000 นี่โอ้โห bet ทุนเยอะ ขยับ bet แบบสบายใจไปเลยนะ แบบนี้นะ ขอเป็น bet 50 ก่อนแล้วกัน เปิดเทอร์โบด้วยขยี้ไปเลยวายแถว2โอ้โห ประเดิมวายตัวแรกแทนที่จะโบบะโบบะลงมานะ ได้แค่คูณ2ไปกันต่อนะ เข้าตั้งแต่ bet 50นะ ดีไม่ดีแม่งได้ไปกันไวนะ เห็นเขาแตกตามเขาไหมเนี่ย10หมุนฟรีนะ มาลองดูกันว่าจะมาเท่าไหร่กันนะ โอ้โหกรอบทองอย่างเยอะแม่งไม่มาเลย
东园一点红。
มาวายแถว3โอ้โหยังไม่ไหลยังไม่ไหลนะ นั่นมาแล้ววาย2กับ3ดอกนี้1,520นะ เอาดิประเดิมมามันต้องเป็นกำไรมาก่อนเว้ย ถ้าลักษณะนี้ เริ่มจะหวั่นๆนะเมื่อกี้ก็เล่นเกมสายปั่นมา3เกมนะ มาไวหลังๆไม่ค่อยจ่ายเว้ย หลังๆมันไม่ค่อยจ่าย ไม่ติอุ้ยมาไหวแถว3ยังไหลอยู่ลูกยังไหลอยู่210 บาทตอนนี้มาแล้ว1,800ในอีก3หมุนสุดท้าย ยังไม่จ่าย2หมุนลูก จ่ายหนักไม้หนึ่งแล้วมึงก็เงียบไปเลยนะ อ่ะยังดีนะประเดิมมากำไรอยู่ 1,800 กว่านะไม้นี้ไม้เดียวนะ ยังเหลือเวลาเยอะเดี๋ยวไปกันต่อนะโอ้โห50หมุนไปกันยาวๆแบบนี้ ประเดิมแบบนี้อย่างน้อยๆก็อุ่นใจนะอุ้ยมากันต่อ กะว่าจะดุเดือดนะ จริงๆอ่ะลุงกะว่าจะเล่นเกมของแพ็กเมติกนะแต่พอดีไปเจอข้อมูลตาไก่กับข้อมูลในกลุ่ม บวกกับลัคกี้ไทม์มาจองเวมาแบบนี้เลยขอจัดดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันตอนท้ายว่ามันจะออกหัวออกจ่านะ <laughs> มาวายแถว3ยังขยับอยู่อุ้ยมาดอกนี้อีก120มา108เนี่ย เล่นมาจองเวกับกิเลนอ่ะมันสะใจตรงที่เวลามันคำนวณรัวๆอุ้ย scatter 2ตัววายแถว2ลงมาหน่อยลงมาอีกตัวหนึ่งลงมา เกือบไปมึง ถ้า bet 50เข้าฟรี2รอบนี่มันจะแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ ไม่เป็นไรหรอกให้มันแปลกกับมีประโยชน์กับเรานี่ยอมแปลกนะเว้ย เต็มกระดาน360กำไรมาแบบน่ากลัวเว้ย เมื่อตอนเช้าเสียไปกับตระกูลฟอร์จูนไปประมาณ 2,300 นะลองดูว่าจะหากลับมาได้ไหมนะขอลองไล่ดูหน่อยนะ scatter 1ตัวแม่ไม่ไหลต่อ bet 50จ่ายถ้าขนาดนี้ไม่อยากขยับไป bet อื่นเลยว่ะ แต่ชีวิตคือการเสี่ยงลูกขอขยับไป bet 80แล้วกันนะอีก50หมุนนะ คนเรามันต้องไม่ย่ำอยู่กับที่เว้ยจ่ายแบบนี้นะปลอบใจตัวเองไว้ก่อนกูขึ้นไป80แล้วนะ แล้วสุดท้ายเชื่อไหมถ้าหัวร้อน bet 100มาแน่นอนนะนิสัยลุงเลยนะ อย่างเงียบเว้ย วายแถว3ไหลมาต่อวายแถว2ไปกันต่อคูณ3ไม่ขยับต่อวะ scatter 1ตัวมาแล้ว สำหรับช่องนี้นะใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้นะเพิ่งจะแจกกิจกรรมไปเมื่อต้นเดือนเองนะ สมาชิกยังน้อยนะโอกาสที่จะได้ลุงบอกไว้เลยว่าค่อนข้างเยอะนะวาย2กับ3ดอกนี้อีก400มาดู แม่นะพอคูณ5ไม่ต่อวะ เนี่ยข้อดีนะคนน้อยๆกดติดตามเลยเวลามีกิจกรรมนะคู่แข่งเราน้อยนะ เป็นประโยชน์เป็นลุงว่าดีนะลุงก็ชอบนะถ้าเกิด มีคนน้อยๆแล้วแข่งกันน้อยๆนะเวลาแข่งกันเยอะแล้วแม่งโมโหประจำเลยเฉียวไปเฉียวมา มาต่อวายแถว2มากันต่ออุ้ยอยากได้พี่หนวดก็มา720มากันต่อ504วายแถว2ไหลอีก1,440กำไร 3,500 บาทนะอุ้ย ลองดูลองขยับไปทีละนิด ทีละนิดถ้า แม่งใจอยากเลิกเลยว่ะแต่เดี๋ยวขอลองดู20หมุนสุดท้ายนี้ว่าจะเป็นยังไงนะเผื่อมันได้อีกนะยังอยากเข้าฟรีอยู่นะลอง ลุ้นหน่อยนะเอ้ย580ดูมันไหลดิ320แล้วก็ไปอีก96โอ้ยคูณ5มาคูณ5มา 1,680 บาทนะ ถ้ามาแบบนี้มึงปิดเทอร์โบเลยมึงลุ้นดีกว่าถ้าแบบนี้นะ อีก17หมุนนี่ลุงขอลุ้นนะขอลุ้นดีกว่า ไม่รีบแล้วไม่รีบแล้วแบบนี้ มาค่อยๆไหลมา15หมุนไอ้จ้าสัก แม่งแป๊บเดียวกำไร 5,600 นะเอ้ยเอาต่อเสียไปเมื่อเช้า 2,000 เอากลับมาแล้วนะ ไหลมานิดนึงลูก มาต่อโอ้โห นี่ถ้าไม่ได้ดูข้อมูลจากในกลุ่มนะถ้าไม่ได้ดูคลิปที่ตะไก่ลงก่อนหน้านี้นะ ตะไก่ลงก่อนลัคกี้ไทม์ประมาณ15นาทีได้มั้งลุงแอบเข้าไปนั่งดูอยู่นะเห็นเพื่อนสมาชิกในกลุ่มมีการจ่ายกันก็เลยแบบเฮ้ย แม่งชักน่าสนใจนะพอบวกกับลัคกี้ไทม์ซึ่งมารอบนี้อีกนะ ใครโอ้โหดอกนี้480ยังไม่จบอีก240จ่ายเผื่อเขาเผื่อคนอื่นในกลุ่มบ้างเฮ้ยมึงจะ จ่ายลุงคนเดียวก็ไม่โอเคอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลุงไปพิมพ์แจ้งในกลุ่มนิดหนึ่งนะว่าตามได้เลยนะสำหรับมาจองเว2นะแป๊บหนึ่งลูก เวลาได้ก็ต้องแบ่งกันเว้ยอย่ากักไว้คนเดียวนะข้อมูลแบบนี้นะมีเฉพาะในกลุ่มนะ ใครอยากเข้ากลุ่มลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะเดี๋ยวลุงจะเล่น bet แม่งถ้า bet 100สัก30หมุน
个班嘛，大拇指来不是。
30 หมุนลุงว่ามีลุ้นว่ะ อย่างน้อยๆเราก็ยังกำไรอยู่ในมือ 2,000 แน่นอนนะเดี๋ยวลุงขอเสี่ยงวัดดวงที่ bet 100อีกสัก30หมุนนะ แล้วไม่ต้องมาเสียดายแทนลุงนะถ้ามันไม่จ่ายนะอย่างน้อยๆเราก็ยังมีกำไรอยู่นะลุงเป็นคนที่เล่นกำไรของลุงคือการเอาทุนออกได้นะโอเคขอ30หมุนแบบไม่ออไม่เทอร์โบนะ มานั่งลุ้นกันเลยดีกว่า30หมุนนี้ ป่าเดิมป่าเดิม เข้าฟรี bet 100อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แม่งเอ้ย4หมุน5หมุนไม่มีคำนวณเลย
东园一点红。
มา ในกลุ่มก็มีคนเล่นได้อยู่นะ นี่เริ่มมีการแจ้งกันเว้ยอุ้ย scatter 2ตัวเอาดิมึง แหมนะไม่ลงมานะ
二条。
20หมุนสุดท้ายเว้ยลองดูว่าจ่ายเท่าไหร่นะ ถ้าได้เพิ่มก็คือโบนัสนะ แต่ถ้าเกิดได้กำไรน้อยกว่า 3,000 เราก็ไม่ซีเรียสนะ ลุงเป็นคนที่มองแค่ทุนเป็นหลักนะกำไรนิดๆหน่อยๆอ่ะถือว่าเป็นปัจจัยเสริมเข้ามานะลุ้น scatter ต่อหน้าต่อตาเลย3แถวให้กูได้ลุ้นนะแถวแรกหายไปแล้วแถว2สว่างโอ้โห bet 100มึงเข้าฟรีได้แบบนี้บันเทิงแหละ ไม่ขาดทุนแน่เอาเหอะอย่างน้อยๆ bet 100ขอสักไม้หนึ่งหนักๆพอ ไม่ขอเยอะนะ 2,000 ต้องมีนะเว้ย ไม่มาไม้แรก ขยับมาแล้ว110 บาท แม่ไม่ไหลนะขอ 2,000 นะลองดูว่าจะได้ไหมนะ ไม่ไหลอีก6หมุนลูกมาแล้ววายแถว2แถว3คูณ4ด้วยดอกนี้อีก 1,520 นะ scatter 2ตัวเกือบฟรีในฟรีไปนะ เกือบฟรีในฟรีไปนะมากันต่อวายแถว3ลูก เบาเกินอีก4หมุน 2,000 ยังไม่ถึงนะตอนนี้ขาดอีก300ไม่น่าจะพลาด ลุงว่าไม่น่าจะพลาดนะ 2,000 อีก160 บาทดูว่ากำไร 2,000 ได้ไหมนะ มากันต่อวาย2กับ3ดอกนี้บันเทิงอีก720วายแถว3ไหลมาต่ออีก120โอ้จ่ายเบาว่ะตัวถูกๆทั้งนั้นเลย 2,700แล้วนะเอาดิลุงบอกแล้วนะให้มองทุนไว้นะที่เหลือคือโบนัสนะโบนัสโคตรเยอะเลยเช้านี้ โบนัสอย่างเยอะโบนัสอย่างเยอะบอกไว้ก่อน1หมุนสุดท้ายมาดูอุ้ยวายแถว3แม่มาดูหมุนสุดท้ายกันนะจะถึง 3,000 ไหมกับหมุนสุดท้ายนี้ ลองลุ้นดู กรอบทองมาอย่างเยอะนะขอ 2,000 ให้ 2,700 นะก็โอเคนะถ้าแบบนี้นะ ไปกันต่อไปกันต่อยังมีหมุนเหลืออยู่นะ จบชุดนี้คือพอแล้วนะ เอาทุนเมื่อเช้ากลับมากับกำไรนะอีก10หมุนสุดท้ายอุ้ยได้ลุ้น scatter กัน ตกไปต่อหน้าต่อตา อีกสักรอบอีกสักรอบเข้าฟรี bet 100 2รอบไหม2รอบไหม เอ้ยตกไปต่อหน้าต่อตานะอย่างน้อยๆแม่งแอบได้เสียว2รอบนะ8หมุนสุดท้ายลูกโอ้โหของแพงอยู่ข้างหลังเต็มเลย6หมุน เชื่อไหมเวลาลุงได้แบบนี้นะเดี๋ยวก็ต้องมีคอมเมนต์อีกว่าลุงทำไมไม่แจกนะไม่แจกนะ <laughs> ลุงเป็นคนที่ไม่ค่อยแจกกิจกรรมบ่อยนะแต่ถ้าเกิด วันไหนอารมณ์ดีๆนะคืมอกคืมใจ มี
碰乜鬼嘢啊？點解晒我啲靚牌？
ทักมาได้ เอาแบบนี้กันเฝ้าไว้แล้วกันสำหรับทั้งช่องหลักและช่อง V1 นะ แจกไม่แจกอยู่ที่แบบ คอมเมนต์ด้วยนะถ้าคอมเมนต์ถูกใจบางที
打翻我足球喺度，唔係你 game。
ไม่ต้องรอกิจกรรมนะแจกเลยนะเอาแบบนี้แล้วกันเกิดใครสนใจเข้ากลุ่มแบบนี้นะมาดูนะข้อมูลจาก แอดมินหรือว่าพี่ๆที่ลงกันมานะและข้อมูลจากสมาชิกถือว่ามีประโยชน์นะลุงมองแบบนี้นะลุงเป็นคนที่ชอบอ่านในกลุ่มนะแล้วก็มาเล่นตามจากในกลุ่มนะลิงก์ใต้คอมเมนต์วิธีเข้ากลุ่มนะลุงทิ้งไว้ให้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะเดี๋ยวอาจจะมีคลิปตอนบ่ายเดี๋ยวลุงขอดูเกมก่อนแล้วกันนะโอเคสำหรับ วันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย